ກິນຕຳໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ ໝົດຈຸຜູ້ຈຸຄົນ ໂຕກະຊັບ ຕຳໝາກຫຸ່ງ ຕຳໝາກຫຸ່ງນຳກັນເດີ້.
ໂອ້ ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດຈຸຜູ້ຈຸຄົນ.
ໂອ້ ເປັນແລ້ວມັນບໍ່ດີຕົວງ່າຍມັນ
ກິນເຂົ້າ ຕຳໝາກຫຸ່ງຕອນບ່າຍໆ.
ແຊບໆ ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ແຊບບໍ່ແມ່? ເບິ່ງເປັນຕາຊິເຜັດ.
ໂທມາເອົາໄປໃສ່ ບໍ່ໄປໃສ່.
ໄປຫາເອງໄວ້ດີກວ່າ.
ຮຽນໄປຢູ່ບ້ານ.
ເຂັ້ມບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຈະຫາບໍ່ໄດ້.
ຜັກກັບ
ຫຼາຍເຂົາວ່າ
ຢ່າງໄປຊື້
ເງິນກໍບໍ່ທັນໃຫ້
ເລີຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ
ໄປແລ້ວ
ເລີຍໄດ້
ລະ
ເຜັດ
ສອນກັບໃຜ?
ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ໂອ້ ມາຢຸດກໍຕຳໝາກຫຸ່ງ ໜ້າຄິດ
ບໍ່ເປັນກະຢ່າເຂົາເວົ້າ
ມາດ້ວຍ.
ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງລະຫວ່າງເມຍກັບອັນປ້າຮ້ອງ ທາງປ້າກໍຮ້ອງ ຫານໃຈນັ້ນເປັນ
ກັບຫຼຽນນະບໍ່ເຫັນເລີຍ. ກຸ້ງເຕັ້ນກໍມີເນາະ.
ແມ່ເອົາບໍ່ນີ້?
ຢ້ານລູກຢ້ານ ຢ້ານ ໄວ້ພໍ່ໃຫຍ່ເລືອກ ເອົາ ມາ ມາ ມາ.
ບໍ່ໄດ້ກິນແບບບໍ່ຍາກເລືອກ ເບິ່ງຍັງກິນໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ເລີຍ. ຄລິບນັ້ນມາແທ້ວະ
ໄປໜ້າມຸມໜ້າມັງ
ແບບນັ້ນ.
ຜູ້ເຈົ້າຊິມາເອົາເປັນຕາ
ມື້ນີ້ກໍລົມພີ່ນ້ອງ
ເຮົາປັນໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາ
ມື້ນີ້ລົມແຮງ.
ໄດ້ລູກໄດ້
ໄດ້ ໄດ້ ບໍ່ຍາກເລືອກ ຈັບອອກ ຈັບອອກ.
ເອົາເລີຍລະ ຂໍນ້ຳມັນນີ້
ມາໄປສອນດ້ວຍໄວ້
ມາຈີດຂວບ
ແທງບຸນໜ້ອຍ
ມາຈີດຂວບ.
ເອີຍ ຈາກເທ ເອີ ຈາກເລົ່ານັ້ນແຫຼະ
ໃຫ້ລອດ.
ໄປ ເຈົ້າອາຈານກໍຍັງໄປ
ກິນກັບ
ໃນເຂດເມືອງຊຸມພອນ ຄືເປັນເຈົ້າເມືອງຊຸມພອນ ແຕ່ວ່າບໍ່ນອນ
ກິນເຂົ້າຕອນບ່າຍໆ ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ກິນໃສ່ລູກ
ປີນັ້ນຄືຫຼາຍ
ນີ້ຕົວໄຫນ
เผ็ด
ลงไปนั่นเด้อ ข่อยแล้วหมอสิงห์ สิงห์สม อันนี้จันทอง ลงไป ลงไปว่าเอาดิน
ไปจริงเหรอวะ เก่งนะ ข่อยก็เว้นเนาะ
สิงห์ แล้วก็หมอทองนี่ พ่อบ้านทอง แล้วก็แต่แสงทอง แต่แสง ลงไปหา
บักพริกมันสิแสบตา อย่าจับ
ทองนั่น กระทองนะ
แสบตา
อันนี้แม่น้อยเหยียบอันแหวนถ้าจะแตก
ตัวนี้ป่าสงวน
อย่างว่า
ข่อยลงไปนี่ ลงอันนี้ข่อยก็ผิดอยู่ ข่อยก็ได้ ของเพิ่นเว้านะ
คันข่อยรู้จัก ข่อยเอาปุ่นจ้าเป็นม่วง หน้าไปแซงบุญหน้าจะ
เพราะว่าอาศัยว่ากกไม้เขาเว้ากันก็อยู่หน้าเนี่ย
เผ็ดหรือตำบักหุ่ง
เป็นป่าสงวนเลย
ลงมา มานั่งอยู่กับเมียเตียงข่อยก็นั่งอยู่ที่ขึ้น
ไปนะ
ก็ไปดูดเจ้าพัง
ตำบักหุ่งบ่มีผักกับ
ไปลาวบ่ยินยอมลาวอะ ดินตัวนี้เฮาปันให้ลูกเฮาลาวอะ มีแต่ลูกเฮาเบิดลาว ผู้นั้นผู้นี้ลาวอะ เฮาสิเอาในไสเฮ็ดป่าสงวนลาว จ่าเทนว่าลาวเป็นนายบ้านตอนนั้น ลาวบ่ได้บวช ลาวเป็นนายบ้าน บ้านดง
ออกแต่บ้านก็เป็นนายโฮม
มาเป็นนายโฮม แต่ว่าลาวก็มาบวช ข่อยฮู้เบิด แต่กี้คันแม่นเฒ่าเทนบ่ซัว บ่เว้านี่เพิ่น
แล้วลาวจะบอกข่อยนะ
อย่าบายลูก มันแสบ โอ้ย จะให้ลูกเล่นบักพริกอันนั้นก็ได้
มึงสินอนหยังอยู่ในโฮงหมอ กูคาย
มันแกะ
กูจะให้ปั้นว่าปั้นข่อย ข่อยลงไปมัดแล้ว
ข่อยเว้า หนึ่งมาแล้วข่อยจะเว้าบ่อนว่าอันนี้ข่อย
เขาโดดเว้าฟังนะ
กินตำบักหุ่งพี่น้อง มา เข้ามาเบิ่งมาชม สบายดีเบิดสุผู้สุคน กุ้งเต้นพี่น้องเอาลงมาใส่กินกับตำบักหุ่ง
เขาเลยเชิญลงไปแล้ว
ตาม
สดเลย
ปลาเลย
เป็นของยาของเองอยู่แล้ว ถ้าเจ้าคนปัน
นี่
ทางนั้น
กินแบบสด
คือว่าสองคน
คือเบิ่งข้าวโพดมันสิเป็นแบบกะเพ
เขามาปัด
ที่จอดกัน
มีเลือก
มันสิเป็นหยังหมา
ลงมาทางนี้เป็นเฒ่าโน้
มันเป็นสาเหตุที่มันต้องไป
ไปโลด
แต่เอาก็บ่ว่า
เผ็ดอยู่ขิด เผ็ด
ว่าแต่ว่า
นี่เนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเบิดสุผู้สุคน สาวลาวลูกชาวนาก็ขอได้จบส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งในช่องยูทูบสาวลาวลูกชาวนาพี่น้อง สบายดี
แต่บ่อนเดียว